สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีการเลือกกุ้งมาฝากกันนะคะ เวลาที่เราไปซื้อกุ้งที่ตลาดเราจะต้องเลือกตัวแบบไหน สียังไงก็แล้วแต่ประเภทของกุ้งนะคะ แต่วันนี้อันนี้เรามีกุ้งขาว กุ้งขาวนี้เราตัดหนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีนึกขึ้นได้ว่าเออลูกๆก็ซื้อกุ้งกันไม่ค่อยเป็นก็เลยจะเอามาบอกไว้ในคลิปนี้นะคะเวลาที่เราไปซื้อกุ้งเราจะต้องเลือกดูกุ้งที่เขาตัวใสๆนะคะ แล้วหัวของเขานี่ก็จะไม่มีความแตกต่างไปจากตัวของเขานะ อย่างเช่นถ้ากุ้งที่ไม่สดเนี่ยหัวของเขาก็จะออกแดงๆนะคะ ลำตัวเขาก็จะออกแดงๆหน่อย แต่ถ้าเป็นกุ้งสด ตัวเขาจะใสแล้วก็จะออกไปทางแบบขาวๆเขียวๆเลยนะคะ ถ้าเขาสดหัวจะไม่มีแดงเลยค่ะเวลาเราจับดูตัวกุ้งนะคะ หัวกับตัวเขาก็จะต้องติดกันแน่นนะคะ ตัวของกุ้งเขาจะแน่นๆ ไม่นิ่มไม่เละนะคะ เวลาเราจับเราสัมผัสมีความรู้สึกได้ว่าอันไหนสดอันไหนไม่สดนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ เวลาที่ซื้อกุ้ง จะได้ได้กุ้งที่สดถูกใจนะคะ